สวัสดีค่ะ มาว่าที่เรื่องหอยนานะคะ หอยนาเป็นหอยชนิดเดียวที่จมน้ำตายนะคะ แล้วการวางไข่ของหอยนาแตกต่างจากการวางไข่ของหอยปังนะคะ ไข่ของหอยนากับไข่ของหอยปังจะแตกต่างกันนิดเดียว ไข่หอยปังจะไข่ใหญ่กว่า แล้วก็สีขาวออกน้ำตาลอ่อนๆ แต่ไข่หอยนาเนี่ยจะขาวจั๊วเลยเม็ดเล็กกว่าไข่หอยปัง หอยนาวางไข่เสร็จจะปิดฝา แล้วก็เฝ้าไข่อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ แต่หอยปังวางไข่เสร็จทิ้งไข่เลยค่ะ ทิ้งไข่ไปหาผัวใหม่ เพราะฉะนั้นหอยนาเมื่อวางไข่เสร็จแล้ว ก็อาจจะแห้งตายนะคะ ตามที่ เราฟังต่อๆกันมาว่าหอยไข่แล้วจะตาย คือหอยนาเราไม่แน่ใจว่ามันหวงไข่มันหรือมันเพลียนะคะ พอมันวางไข่เสร็จมันจะไปไหนไม่ได้เลย ถ้าเราก็ต้องช่วยเหลือมันนะคะ ให้น้ำมันบ้างอะไรมันบ้าง เพราะว่า หอยนาวางไข่นานมากเลย อาจจะถึง3วันเลย แต่ไม่เคยต่ำกว่า1วันเลยค่ะ หลายครั้งที่เราไปเก็บไข่หอย เราเห็นว่าหอยนา เราเห็นว่ามันวางไข่จะสุกแล้วเหลืออีกนิดเดียว แต่พอเราวันหลังเราไป มันก็ยังไม่สุก ยังวางไข่ไม่สุก ยังไม่ปิดฝา เวลาที่เราจะเก็บไข่หอยเนี่ย เราก็จะรอให้แม่มันปิดฝาก่อน แต่คือมันปิดฝามันก็จะไม่ไปไหนเลย มันก็จะอยู่ตรงนั้นเลย เกิน 50% นะคะ ที่ตัวแม่มันตาย น่าจะเป็นจากการเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะเพลียหรือเพราะ รักลูกหวงลูกหวงไข่จึงไม่ไปไหน แต่มันก็คงจะเหมือนคนเราอะค่ะ คนเราคลอดลูกผู้หญิงเราคลอดลูกก็เพลียแต่เรามีคนดูแล มีคนเอาน้ำเอากับข้าวเอาอะไรให้กิน มีคนพยุงไปเข้าห้องน้ำมีคนดูแล take care แต่หอยนาน่ะไม่มีค่ะ จึงเป็นที่มาของคำว่าหอยไข่แล้วจะตาย แต่เราก็ช่วยมันได้นะคะ ช่วยมันได้ไม่ให้ตาย เราเริ่มต้นเลี้ยงหอยนา ก็เหมือนมือใหม่ทุกๆคนนะคะ เราเชื่อว่า เกิน 50% พลาดตรงที่ว่าเอาหอยนาไปปล่อยลงน้ำเราได้มาปีแรกเราก็ไปเทลงน้ำเลยค่ะ ไม่เกิน3วันค่ะ ฟูตายหมดเลย หอยนาเป็นหอยที่ ขี้เกียจโง่ รักลูก ขี้เหงา ค่ะ ขี้เกียจคือว่า เวลาที่ บางครั้งอ่ะฝนมันตกแล้วมันออกไปเดิน แล้ววันต่อมาอาจจะร้อน หรือมันจมหรือมันอยู่ในน้ำหอยนามันจมน้ำตายนะคะ มันอยู่ได้ไม่นานหรอกเห็นมันลงน้ำน่ะอย่าไว้ใจไม่เกิน3วันเดี๋ยวมันก็ตาย เราไม่คือมันตะเกียกตะกายไปหรือเปล่า มันอาจจะสนุกสนานเราเข้าใจว่ามันสดชื่นดีมันอยู่ในน้ำมันสดชื่น ไม่เกิน3วัน ถ้าไม่เอามันขึ้นมา บางทีอ่ะมันตากแดดอยู่ เพราะผิวน้ำร้อนมันเดินขึ้นมาอีกนิดเดียวอ่ะมันก็จะถึงฝั่งมันก็จะอยู่ใต้ร่มไม้อยู่ใต้กอหญ้าหรืออยู่ในกระเบื้องซึ่งเราวางไว้ให้มัน แต่มันไม่ยอมขึ้นมาน่ะมันสู้ยอมอยู่ตายอยู่ตรงนั้นตากแดดตายหรือไม่ก็จมน้ำตายบางครั้งเราก็โมโหนะคะบางครั้งหลายครั้งเราก็ด่าว่ามึงจะโง่อะไรนักหนามึงก็เดินนิดเดียวมึงจะขี้เกียจอะไรนักหนาเดินอีกนิดเดียวมึงก็รอดชีวิตแล้วความขี้เกียจทำให้มัน คือทำให้มันยอมตายอยู่เพราะความขี้เกียจของมันเพราะความโง่ของมัน เราเลี้ยงหอยนาช่วงแรกๆเนาะเราความที่เราเป็นคนขี้สงสัย อะไรที่มันไม่ได้เราก็จะเฝ้ามองเฝ้าดูเราเฝ้าหอยนามาแบบบางครั้งเราคือเหมือนคนบ้าค่ะเราเฝ้าดูมันว่ามันจะไปไหนมันจะอยู่ยังไงมันจะอะไรของมันยังไง ก็เลยทำให้เรารู้ว่าหอยนา มันค่อนข้างจะชอบดิน ก็มี ซื้อหอยนามา เห็นว่ามันอยู่ในดินมันมีดินติดมาค่ะเหมือนหอยจำศีล แต่พอเข้าไปดูในเฟซในเพจพวกขายหอยขายอะไรบางคนน่ะ บางคนก็รับหอยมาจาก ชายแดนเขมรนะคะ แล้วหอยนานี่จะมาแบบ เป็นดินติดนะคะ ถ้าเราจะว่าเขา จำศีลมา มันก็คงไม่น่าจะใช่ว่าจำศีลอะไรเยอะแยะขนาดนั้นบางคนขนเป็นตันๆค่ะเป็นหอยนาจำศีลทั้งนั้นเลยเราจะอ๋อหอยนาก็น่าจะประมาณเหมือนเห็ดเผาะค่ะ อาจจะอยู่ลักษณะเหมือนกับเห็ดเผาะคือเวลาจะเอาต้องไปโกยเอามันจึงมีดินติดมาด้วย หอยนาเวลาที่เราซื้อมาปลุกให้ตื่นยากมากเลยค่ะ คือบางครั้งอธิบายไปมันก็ยากอ่ะมันต้องใส่ใจดูจริงๆว่าทำยังไงมันจะตื่นทำยังไงบางครั้งก็ต้องคือตายไปหลายครั้งหลายตัวกว่าที่เราจะรู้มันว่าทำยังไงมันจะตื่น บางครั้งมัน ใช้เวลา 2-3 วันอะค่ะให้น้ำมัน 2-3 วันมันก็ยังไม่ตื่นนะคะ บางคนมองว่ามันตายแล้วเอามันไปทิ้งจริงๆมันยังไม่ตายนะคะถ้ามันยังคือถ้าลงน้ำแล้วมันไม่ฟูอ่ะมันยังไม่ตายนะคะ มันปลุกมันนาน หอยนาใช้เวลาปลุกมันให้ตื่นนานมากเลย แล้วก็ เวลาที่มันเดินลงน้ำมันจะไม่รู้ทางขึ้นมานะคะหอยนามันก็จะไปเรื่อยๆของมันไปข้างหน้าของมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนั่นแหละค่ะมันก็แค่นั้นเลยมันถึงโง่มากเลยแล้วทีนี้หอยขี้เหงาคือมันจะอยู่ กองกันอยู่เลย กองกันอยู่เป็นภูเขาเลย เราก็จะต้องกวาดออก เอาออกจากกันค่ะคืออย่าให้มันทับกันมากอย่าให้เกิน3ตัวเพราะว่าบางทีตัวข้างล่างอ่ะมันจะออกมาไม่ได้มันก็จะแห้งตาย แต่อย่าเอามันไปไกลกันนะคะเพราะมันขี้เหงามันชอบอยู่รวมๆกันอยู่เป็นกระจุกเลยค่ะ บางทีเราเห็นข้างบนแค่ตัวเดียวโกยลองโกยลงดูข้างล่างนะคะหาหอยนาเก็บไข่หอยนาน่ะให้ดูเหมือนเห็ดเผาะเลยค่ะโกยหาเลยค่ะ มันอาจจะอยู่ข้างล่างมีอีกหลายครั้งที่ปีแรกๆเราก็ไม่รู้อะค่ะว่า เราก็เอ๊ะหอยนาเราก็เยอะอยู่มันไปไหนหมดเราก็โกยเห็นแต่ตัวข้างบนมีแค่ไม่กี่ตัว พอปีหลังมาเราอ้าวทำไมลูกหอยมันเยอะจังมันมาจากไหนอ๋อมันก็แม่มันตายลูกมันก็ฟักออกมาเพราะว่าแม่มันก็เฝ้าไข่จนตายค่ะถ้าฝนตกมาไม่ทัน ไม่เหมือนไม่ทันใจมันไม่ทันลมหายใจมันมันก็ตายแต่ถ้ามีฝนมีอะไรตกลงมาช่วยมันก็รอดค่ะเราถึงได้ติดสปริงเกอร์เราเลี้ยงหอยนาเป็น เลี้ยงในทุ่งนาเลยค่ะเราก็ติดสปริงเกอร์ให้มันเพื่อช่วยให้มันรอดชีวิต เพราะฉะนั้น มือใหม่หลายคนก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะการเลี้ยงหอยนา บางทีเราเห็นว่ามันนิ่งอ่ะมันยังไม่ตายนะคะมันยังรอดอยู่แต่ความขี้เกียจของมันมันขี้เกียจตื่นมันขี้เกียจกิน แต่เราก็ยังไม่รู้อย่างหนึ่งที่เราไม่รู้คือหอยนามันกินอะไรเพราะมันสามารถอยู่ มุดดินอยู่ได้นานมากเลยเราก็ทำได้ก็แค่บำรุงดินใส่ปุ๋ยใส่อะไรในดินให้หญ้าสวยให้ พวกวัชพืชที่อยู่บริเวณนั้นน่ะมันสวยมันมีอาหารกินแล้วก็หอยก็จะได้ไปกินนะนี่เราคิดเอาเองนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเราก็ทำได้แค่นั้นเพราะว่าหอยนาเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันกินอะไรไม่เหมือนหอยปังหอยอะไรเราก็เห็นอยู่ว่าหอยปังมันก็กินพวกแหน่แดงอาหารเม็ดมันก็กิน แต่หอยนานี่ไม่รู้จริงๆค่ะแต่ก็ทำได้แค่ รู้มันฝังดินอยู่ได้นานมากอยู่ได้เป็นปีแล้วก็ฝังดินลึกด้วยก็ทำได้แค่บำรุงดินให้ดีให้มี ธาตุอาหารสารอาหารในดินแล้วก็จะใส่ขี้วัวลงไปใส่พวก คือโปรตีนวิตามินอะไรทั้งหลายแหละเราก็จะผสมน้ำรดลงไปในดินเพื่อให้ดินมันสวยงามมัน วัชพืชได้ดูดกินแล้วก็คาดว่าหอยนาน่าจะไปกินของพวกนี้ค่ะคือคาดเดาเอาในอันนี้ไม่ใช่วิชาการนะคะเป็นวิชาเกินของเราเองคือเลี้ยงมาเฝ้ามันนะเฝ้าจนเหนื่อยค่ะบางครั้งมันไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยก็เพราะเฝ้าหอยนานี่แหละค่ะคือความอยากรู้อยากเห็น ที่เราอยากรู้อยากเห็นที่เรารู้อ่ะก็เพราะเราโง่มาก่อนค่ะทุกคนอ่ะคนไหนที่โง่ก่อนอ่ะคนนั้นมักจะฉลาด คือความผิดพลาดก็คือบทเรียนทำให้เราคือผิดพลาดแล้วอย่าท้อค่ะผิดพลาดแล้วก็แก้ไขมัน คนเราอ่ะพูดภาษาคนเดียวกันยังเข้าใจกันยากนับภาษาอะไรกับหอยซึ่งเราคุยกับมันไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้มันอะไรยังไงคืออย่าท้อค่ะฝากให้กำลังใจหลายคนที่ท้อ เลี้ยงแล้วตายเลี้ยงแล้วตายคือแก้ไขค่ะแก้ไขต่อไป คิดซะว่าคนเราคุยกันรู้เรื่องพูดกันไม่เข้าใจเลยค่ะนับภาษาอะไรกับหอยซึ่งคุยกันไม่รู้เรื่องเลย ที่มาของคำว่าหอย ไข่ปีละครั้งก็คงจะจริงนะคะปีละครั้งเราคิดว่าสัตว์น้ำทุกชนิด สัตว์แทบทุกชนิดอะค่ะจะผสมพันธุ์ปีละครั้งปูก็ปีละครั้งนะกบปู ปีละครั้งหอยปีละครั้งแต่จริงๆทุกอย่างมันก็หลอกได้ค่ะแล้วก็หลอกทำให้ฝนตกหลอกทำเป็นหลอกเป็นฤดูฝนได้ค่ะเราเลี้ยงหอยนาแล้วก็อาศัยหลอกเอาเหลืออย่างหนึ่งอะถ้ามันมีแอปโอนเงินเราก็จะหลอกมันโอนเงินให้เราด้วยแหละแต่เสียแต่หอยนามันไม่มีแอปทุกวันนี้เราหลอกหอยนาง่ายมากเลยค่ะทุกวันนี้ หอยนาตามที่สังเกตดูนะคะคือดินเหนียวนิดๆมันจะชอบ เรามีเอามาไว้ฝั่งหนึ่งที่มันเป็นดินเหมือนกึ่งๆดินทรายดินร่วนดินทรายมันไม่ค่อยไข่ค่ะแต่ดินเหนียวไข่ไวมากเลยลงไปแป๊บเดียว 3-4 วันไข่ได้เลยเรากะได้เลยว่าวันหนึ่งเราจะได้หอย จะได้ไข่หอยกี่รังกี่รังแล้วช่วงไหนจะไข่ ซึ่ง เราคิดว่าดินเหนียวดินเหนียวนิดๆนะคะไม่ใช่ว่าดินเหนียวเลยนะคะดินแบบกึ่งๆดินเหนียวอ่ะหอยอยู่ดีค่ะ พวกที่เลี้ยงหอยนานะคะ ระวังเวลาหอยลงน้ำ อย่าชะล่าใจค่ะ รีบเอามันขึ้นมาให้มันอยู่สักแป๊บหนึ่งให้มันสดชื่นแป๊บหนึ่งก็เก็บมันขึ้นมาเถอะค่ะวางมันไว้บนฝั่งบนดินให้มันมุดดินดีกว่าการที่มันอยู่ในน้ำจะทำให้มันตายง่ายค่ะ ก็ หอยนาก็มีประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ